สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข <coughs> นะ ฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอังคารที่ 8 มกราคม 2568 นะครับ ขึ้น 13 ค่ำเดือน 8 ปีมะเสง วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่นะครับ เปิดร้านเล็กๆเนี่ยนะ <coughs> สามารถทำการมงคลได้นะ ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย ท่านใดสนใจดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูบ้านเลขที่ดูศาสตร์แห่งตัวเลขดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะ มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น 13 ค่ำ ความฝัน นะจะเป็นจริงเรื่องเดียวก็คือเรื่องแต่งงาน เรื่องอื่นเชื่อไม่ได้กา เพราะฉะนั้นใคร นะครับ ซึ่งฝันใน วันนี้นะ ก็มีโอกาสนะครับ ใครที่เป็นโสดมานานจนโลกลืม ก็อาจจะมีโอกาสที่ดี <laughs> ได้ลงจากคาน ได้ขึ้นหิ้งขึ้นแท่น <coughs> นะ อันนี้ มาพูดถึงดวงชะตาตาม ฝันบอกไปแล้วนะ มาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน อังคารนะครับ มีทุกข์ใส่ชุดเก่าก่อน หรือถ้าคุณเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่วันจันทร์ คุณจะต้องรู้ ว่าเฮ้ย พรุ่งนี้อังคารเว้ย ก็เปลี่ยนวันจันทร์ ถ้าไม่ทันก็ใส่ไปก่อน <laughs> แล้วค่อยไปเปลี่ยนอีกวันหนึ่งนะ แล้วก็สระหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรู เพราะฉะนั้นให้คุณสระผมนึกถึงหน้าศัตรู <coughs> รวมๆ คุณเอาศัตรูคุณมารวมๆกันอยู่ในเข่ง แล้วคุณก็สระผมไป ต่อมาตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพัดภาคที่อยู่ ในดวงชะตา นะครับก็รายละเอียดตามที่ ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะ โอเคนะคะโอ้ยแมลงบินชนหัวหลายรอบแล้ว จะบินอะไรนักหนาเดี๋ยวเถอะ <coughs> อยู่แลบลิ้นแผลบเรียบร้อย นะ <laughs> เราเป็นอะไรนะ adventure เหรอ เป็น X-Men เหรอแหม <coughs> ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการ เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุใครเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ปัง ได้เซียมซีใบที่81นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้ นะสรรพสิ่งล้วนสดใส เป็นช่วงเวลาที่ดีมีความมั่งมีสีสุข นะครับมั่งคั่งร่ำรวย นะเหลาเอี้ยปอหอ <coughs> ดวงชะตาดี สิ่งที่มุ่งหวังในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จสมหวังดั่งใจ พูดถึงในเรื่องของธุรกิจ นะ <coughs> การค้าการขายของท่าน ในช่วงนี้ก็ ดีราบรื่น นะความรักก็มีความสุข มาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงาน ท่านมีโอกาสได้งานทำพูดถึงคะแนนสอบก็ถือว่าดีเยี่ยม นะดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่ในวันนี้ ก็จะดีขึ้น โรคที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับโรคย่อยอาหาร เพศสัมพันธ์แล้วก็โรคไข้หวัด นะ ไข้หวัดคุณก็ไปฉีดวัคซีนนะ วัคซีนไข้หวัดอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ การฉีดวัคซีนที่ดีที่สุด ก็ต้องฉีดเชื้อตาย มันตายไปแล้ว <laughs> ฉีดเชื้อตาย นะแต่มันเป็นเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปอะนะ ใครฉีดก็ฉีดนะสำหรับคนเขาเรียกสำหรับคนที่จำเป็นจริงๆ คือคุณจะต้องไปพบปะโน่นนี่นั่นอะไรอะ สำหรับของอาจารย์ไม่จำเป็นหรอก โม้คุยอย่างเงี้ยทั้งวัน <laughs> ของคนที่จำเป็นคุณก็ต้องไปฉีดนะพบปะคนเยอะนู่นนี่นั่นต่างๆนานา ค้าขายอันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึงฟ้าเป่าแกบินชนหัว เขาบอกมีแมลงบินชนหัวจะมีโชค บินมันชนทั้งวันวันนี้ <laughs> ไปไหนแล้ววะหาไม่เจอเลย จะอะไรกับหัวกูเหลือเกิน <laughs> ชน อันนี้ต่อมา มาพูดถึงฟ้า <coughs> ดวงตามวันเกิดสีที่ควรเว้นให้เว้นเหลืองเหลืองไม่ดีนะครับนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพู สีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้น สีที่ดีที่สุดก็คือสีส้มนะสีหมากสุกทิศที่ดีก็คือตะวันตกทิศที่ไม่ดีคือตะวันออก เฉพาะในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นดวงรายวันเป็นวันๆไปครับ คุณไม่ต้องไปซีเรียสต่อสิ่งใดครับดีก็ดีวันเดียวไม่ดีก็ไม่ดีก็วันเดียวครับ แต่ถ้าของจริงก็คือดวงคุณครับ ปีไหนปีนั้นดาวของไว้คุณก็ยืดไปปีนึง เต็มที่นะ ต่อมามาพูดถึงคนเกิด ตัวเลขนำโชคก่อน ก็จะมีเลข8เลข5แล้วก็เลข7นะในดวงชะตาแหละครับ โอ้ย หนูนี่พูดทั้งวันเหนื่อย นะแล้วหนูกินยาด้วย ไปซื้อยามาใหม่ ไปขยายหลอดเลือด <coughs> ให้เลือดไปเลี้ยงสมองคืออันนี้มันหลับดีเหลือเกิน มันที่ตื่นยังสลึมสลืออยู่ ยามันจะให้นอนนะ นอนนะนอนเพราะมันไม่นอนสักทีหนึ่งไม่หลับไม่นอน เนี่ย จะได้ดีขึ้นจะลองกินสัก3 วันนะ อาจจะ กงกงบ้างอาจจะ ตื่นสายบ้างนิดๆหน่อยๆ <laughs> แต่ไม่ถึงไรหรอกสายเต็มที่ก็7 โมง <coughs> เพราะเราเริ่มงาน9 โมง นะเอ๊ะ เสียงอะไรวะ แมลงไปบินไปชนอะไร ชนไปเรื่อยเลยหัวเรายังชนนะ <laughs> อันนี้ ต่อมา <coughs> มาพูดถึงฟ้า เดี๋ยวดูก่อนที่ลืม น้ำหมดหรือเปล่าวะ แล้วเติมน้ำพัดลมไอน้ำ น้ำยังมีอยู่เนี่ย เรื่องมันไหม้ <coughs> ไม่มีตังค์ซื้อแอร์เลย <coughs> นะ เดี๋ยวรอก่อน นะ ใครใจดีซื้อแอร์ให้หน่อยนะ <laughs> แกตีโทษ หนูชอบของฟรีจะบอกให้นะ <coughs> มึงใช้ได้เลยนะแหม อันนี้ต่อมา พูดถึง ไหนเนี่ยดวงวันตามวันเกิดครับ วันนี้ วันอังคารคนเกิดในวันอังคาร นะครับคุณก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะก็คือคุณทำสิ่งใดคุณ ก็หวังจะให้ประสบความสำเร็จ คนวันพุธกลางวันครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพ ปัญหาเหงือกและฟัน บอแงนะโรคกระเพาะต้องระวัง มาพูดถึงคนเกิดในวันเสาร์เจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการยอมรับนับถือ นะครับที่ดีนู่นนี่นั่นสังคมต่างๆนานา มาพูดถึงคนเกิดในวันพฤหัสบดีคุณจะมีความรู้ความสามารถวิชาการ ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับ นะที่ดีในดวงชะตานะครับ พุธกลางคืนก็จะมีเงินมีทองมีความคลั่งไคล้ศรัทธาที่ดี คนวันศุกร์เหน็ดเหนื่อยครับ นะนู่นนี่นั่นก็ต้องอดทนทำให้ดีที่สุดต้องขยันขันแข็งครับ คนวันอาทิตย์ก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีคนวันจันทร์ก็ต้องระวังภัยทางน้ำครับ เป็นสำคัญถูกหลอกเชื่อคนง่ายตกน้ำตกท่านะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดี นะครับดวงชะตาประจำในวันนี้ ก็ดูแล้ว ให้คุณยิ้มเข้าไว้อย่างมีความสุข คุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับไม่ว่าคนลัคนาราศีสิงห์กับลัคนาราศี กุมเนี่ย สองราศีนี้ในปีนี้ชีวิต ก็มีโอกาสพลิกผัน <coughs> คุณอาจจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีก็ได้ นะครับด้วยผลบุญหนุนนำให้ประสบความสำเร็จ บางคนคุณอาจจะเหนื่อยมีอุปสรรคก็ได้ด้วยเคราะห์กรรม นะครับเพราะฉะนั้นก็ พยายามเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้นิดนึงคุณจะประสบความสำเร็จนะ ต่อมานะครับมาพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะ <coughs> วันนี้ วันอังคารเนี่ยเอ๊ะ ผมบอกไปอย่างวะเนี่ย วันนี้เป็นวันปีเกียงชิกสวบเป็นเสียงแซเป็นวันเอียง ซิมนะครับในดวงชะตาวันนี้ เป็นวันโบเอียง นะครับ ดวงวันนี้คนเสือเต็มที่คนลิงไม่ดีนะเพราะฉะนั้นลิงไม่ดี ให้อยู่เฉยๆนะครับคนเสือเต็มที่มีโอกาสประสบความสำเร็จ วันนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นเขาลงเรือเว้นเดินทางทางน้ำ นะครับ ถ้าจำเป็นต้องไปเตรียมเหรียญส่วนตัวจะเหรียญบาทเหรียญ2 บาทแล้วแต่คุณ เวลาล่องเรือไปว่าอธิษฐานเหมือนทำบุญซื้อทางอ่ะ แล้วคุณจะรอดพ้นปลอดภัย พวกนี้จะไม่มายุ่งกับคุณ เพราะคุณได้ทำบุญแล้ว นะโยนลงน้ำไปเลยครับตึ้งดีด คุณจะปลอดภัยต่อให้เรือล่มคุณรอดนะ อันนี้ต่อมา พูดถึงฟ้าบ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบ เตียงนอนห้องนอนนะครับ หญิงมีครรภ์ บอกแล้ววันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเซ็นสัญญาออกรถค้าขายตั้งเตียงนอนได้นะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศโชคลาภก็คือทิศเหนือ ช่วงเวลาที่ดีก็คือตี 3ถึงตี 5 11 นาฬิกาถึงบ่ายโมง 1 ทุ่มถึง3ถึง 5 ทุ่ม สีเสริมประจำวันก็คือสี เหลืองน้ำตาลสีโชคลาภก็คือเขียวอ่อนเขียวเข้มนะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จ นะครับไม่ว่าคุณคิดหวังสิ่งใดนะ แซอีเฮงลงเกียงคังเกียงคังประสบความสำเร็จในทุกประการเดิน นะครับ อันนี้มาพูดถึงฟ้าบ คนราศีเมษ คนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะชีวิตคุณการงานยังเสียเป็นวินาศครับ หนูก็พูดย้ำพูดแล้วพูดอีกดวงชะตาเมืองนะ คาสิโนยังไงก็ผ่าน จะช้าจะเร็วหรือช่วงปลายปี คุณรอดู ผลประโยชน์ต้องดีคือทำแล้ว ต้องให้ประเทศโดยส่วนรวมได้ประโยชน์ นะครับ แหม ตาสีตาสาใครเขาจะไปเล่น เขาก็ให้คนรวยเขาเล่นกันสิ <laughs> นักท่องถูเยอะแยะ คนเขาไม่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมั่งเหรอ ประเทศไทยมีครบทุกอย่างธรรมชาตินู่นนี่นั่น ถ้ายิ่งมีนี่เข้ามาด้วยเนี่ยนะโอ้โหคุณเอ้ย เขามาที่เดียวจบไม่ต้องไปไหนต่อ นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับคนเราจะคิดอะไรแต่อาจารย์คิดว่า พระพุทธเจ้ายังทรงบอกข้าหบดีเศรษฐีสมัยพุทธกาล ไฟไหม้ จะไปเอาน้ำมาดับน้ำสะอาดอยู่ห่างตั้งเป็นกิโล แต่ข้างๆมีคูคลองมีน้ำคลำน้ำคลำน้ำคลองอยู่ จะเลือกไหนดับ พระพุทธเจ้าก็แนะนำ <laughs> นี่ที่คิดคือ เอาน้ำเสียมาดับไฟ เปรียบเสมือนบาปพระเคราะห์มาใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ แล้วแต่ใครจะคิดได้ไม่ได้ อันนี้ต่อมามาพูดถึงการเงินของคุณวันนี้เหน็ดเหนื่อยต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ย ชีวิตดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพระราหูเป็นเกษตรคุณต้องดีแล้วนะวันนี้คุณจะมีความมั่นคง พูดคุยรู้เรื่อง ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็หมดไป นะครับการเงินคุณก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่องเงินเรื่องทอง ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน คนเมถุนชีวิตคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของความสำเร็จผู้ใหญ่ ต่างๆนานา นะครับต้องทำตัวให้ดีๆคิดดีทำดีพูดดี นะครับ ดวงชะตาคุณชีวิตมัน ลึกลับซับซ้อน ในช่วงนี้เพราะศุกร์เป็นวินาศ นะ ก็ว่าไปซิมเหลียงเลี้ยง ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยดาวพุธกุมลัก วินาศคือความเสียหาย ที่เข้ามาหรือตัวคุณนั่นแหละ นะครับสหัชชะสังคมมีเกณฑ์การไปมาหาสู่ ต่างๆนานา นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ <coughs> คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณนะครับอังคารกุมลัก ปากก็เป็นคนพูดจาตรงแต่เรียนรู้อะไรได้รวดเร็วแต่ก็เล็งกับราหูคูท่านทัก มักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา มันทั้งคู่ นะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทั้งคุณและทางแฟน นะก็พยายามยึดมั่นในศีลในธรรมนะครับคือคนราศีสิงห์ชีวิต ถ้าคู่เป็นต่างชาติ รวมถึงชาตินี้ไม่ชาติหน้านะคือดวงชะตาคุณยังไงก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายหรอก นะครับก็แล้วแต่นะคน คือเสาราหูกลับมามันก็คือเขาเรียกว่าเจ้าชู้ยักษ์ คุณจะไหวไหม <laughs> ก็ดูดีๆนะบางทีมันคนมันอาจจะดื้อชอบเอาชนะคน เสาราหูเป็นคนดื้อชอบเอาชนะคน เจ้าชู้ยักษ์คุณก็ ดูว่าใครจะนั่นกว่ากัน อันนี้ ต่อมา ชาวราศีสิงห์กัน คนกันดวงชะตาคุณเนี่ยด้านการงานดาวพุธคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะครับดาวพระศุกร์คุณก็เป็นเกษตร คุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จการเงินก็ดีครับ ดวงชะตาคุณเสาร์วันนี้ก็ อาจจะมีความ ภาระความรับผิดชอบเพิ่มเข้ามามากขึ้น นะก็ขอให้อดทนทำให้ดีที่สุด ต่อมาชาวราศีตุล คนลัคนาตุลดวงชะตาคุณ คือยังไงยังไงในเดือนนี้ก็ดีเดือนหน้าก็ดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร การนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ นะครับดวงชะตาตนุมรณะ ไม่ต้องกังวลมากมาย ต้องเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ระวังสุขภาพนิดๆหน่อยๆ นะครับไม่ต้องไปซีเรียสมาก เพราะในเรือนมรณะภพเจ้าเรือนเป็นดาวศุกร์ ก็เป็นบ้านของตัวเองเหมือนกันเป็นเรือนของตัวเอง คุณไม่ต้องกลัวครับ อย่างมากก็นะสะดุดขาตัวเองไม่ได้เป็นคนอื่นนะ <laughs> ไปขูดหินปูนนิดนึงนะครับเจาะเลือดเสริมสวยฉีดโอท็อปนะ ยังไงก็ดีครับ ต่อมาชาวราศีพิจิก คนพิจิกดวงชะตาคุณคู่สัญญาเจรจา ด่วน ไม่มาด่วนหรอก ยังไม่เสร็จ <laughs> ครับ ไม่ต้องด่วนนะ ดูด่วนไปไหน อันนี้ ต่อมาชาวรีเล นะ ชาวรีเลแล้วอาทิตย์คุณในดวงชะตากรรมะมรณะครับ การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือติดต่องานทางไกล ส่วนการเงินก็มีทั้งรับทั้งจ่ายระวังปัญหาด้านสุขภาพนะเป็นสำคัญ คนราศีพิจิกคุณมีโอกาสมีทรัพย์สินมีบ้านมีรถมีเงินรวยไปเลยนะ โน่นนี่นั่น ต่อมาคนราศีธนู คนธนูชีวิตการงานก็ต้องระวังคำพูดเอกสารสัญญาต้องดูให้ดี นะครับคนเราต้องขยันตั้งใจทำงานจะประสบความสำเร็จ นะครับโพสต์เพิร์ดนู่นนี่นั่นไปขายของก็ขายไปครับ ไม่ใช่คุณโพสต์ทีนึงแล้วอยู่ไปชั่วนิดนิรันดร์ ไม่มีนะ คนมันต้องอัปเดตมันต้องโพสต์ทุกวันคุณขายของคุณโปรโมทวันเดียวพอเหรอ นะมันจะต้องโปรโมทเรื่อยๆแพลตฟอร์มออนไลน์มันต้อง ไม่งั้นอาจารย์จะมานั่งเทียบทำคลิปตลอดทำไมเราไม่ก็หายไปสิ ก็ขึ้นทำคนดูนู่นนี่นั่น ต้องขยันครับ บางคนบ่นว่าไม่มีงานก็ตัวเองไม่ขยันเองแล้วจะยังไงล่ะ ถือว่าทำทีเดียวปุ๊บกูอยู่ได้ยาวนาน มันไม่ใช่ความคิดของคนฉลาดมันเป็นความคิดของคนซึ่งไม่มีความคิด เอาแต่ใจตัวเองนะ อันนี้ ต่อมาดวงชะตาคุณอิทธิพลดาวการงานเป็นเกษตรดีการเงินก็ จะมีเงินเข้ามามั่นคงที่ดี นะครับ ต่อมาชาวราศี กุมภ์คนกุมการงานยังเล็งอยู่มีสัญญาข้อตกลงเจรจา นะครับการเงินก็ซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ การเงินก็ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะครับวันนี้ดีนะ จะมีโชคเงินทองอบายมุขต่างๆ ต่อมาคนราศีมีนครับคนมีนเนี่ยอำนาจวาสนาบารมี เป็นปฐมเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว นะครับการงานก็สำเร็จสมัครงานได้งาน นะการเงินก็มีรายจ่ายอยู่นะครับ พยายามจ่ายมาทางนี้ดีที่สุดนะของชาวลัคนาราศีมีน นะครับอันนี้ครบแล้ว12ราศีนะ ท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ